อาเวลาสุขชีโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กาตังปุญญาปรังไมหังสัพเพปาทีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด อวยพรให้กับเพื่อนข้างๆด้วยค่ะนะคะ ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณนาตาลีนะคะ
รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะมีให้ใครคงที สละ เลือดทุกหยาดเป็นชาติ เลิประเทศไทยทวีมีชัยชัยโย บุญใหญ่เร เอ มารมมาจากริง พระสยามิน พระโยชยิ่งโยง เย็นศิราพระ บริบาล คุณพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ ขอ บันดาล พระประสงค์ใด จงสถิต ดัง วางไว้หรือไทย ดุจจะถวายชัย ชัยโย ต่อไปเป็นชมรม
สาธารณสุข 56 ทับเจริญ ข้าพเจ้าในนามประธานชมรมผู้สูงอายุศูนย์บริการสาธารณสุข 56 ทับเจริญ รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านหัวหน้าพยาบาลได้สละเวลามาเป็นประธานการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติในวันนี้ เนื่องในวันที่ 12 สิงหาคมของทุกๆปี เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีพันปีหลวง พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อประชาชนนิกรมีต่อประชาชนชาวไทยยิ่งใหญ่เหลือเกินเราต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านจึงจัดกิจกรรมเพื่อ เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วขอเชิญท่านประธานวางพานพุ่มและเปิดกรวยกระทงดอกไม้เพื่อถวายสักการะและกล่าวถวายพรเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยว ได้แล้วยืนไว้ก่อนก็ได้ค่ะ หลบมาด้านหลังนี่ เดี๋ยวถ่ายรูป
พระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้านางวาสนายอดระยะ พร้อมด้วยพระสงฆ์นิกรเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการสาธารณสุข 56 ทับเจริญ และสมาชิกชมรมผู้สูงอายุที่ได้มาพร้อมกันณ บริเวณห้องประชุมนี้ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มาแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยพร้อมเพรียงกัน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 ในสุภวาระอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำพระสงฆ์นิกรทั้งหลายถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย เดชะพระสยามเทวาธิราช และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ได้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญพระเกียรติคุณแผ่ไพศาล
ไปทั่วทุกทิศานุทิศ
ไปทั่วทุกทิศานุทิศ
สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า
สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
และเราพระสงฆ์นิกร
และเหล่าพระสงฆ์นิกร
ตราบกาลนานเทิน
ตราบกาลนานเทิน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ชนทุกชั้น จะจนหรือมี ใช่ศักดิ์ศรีต่างกัน ด้วยพระทัยตั้งมั่นใจ สังบานกร องค์ราชินี นั้นเป็นสีแห่งลา พระจริยา งดงามเมื่อสโมสร เป็นขัตติยะ เป็นมิ่งขวัญนิกร ขอถวายพระพร ขอสาธุดี ต่อไปเป็นค่าน้ำนมครับ
เชิญ
แม่
นี้บุญคุณอันใหญ่หลวง ที่พระห่วงลูกแต่หลังเมื่อยามนอนเปล แม่ เราเฝ้า กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่ พร้อมย่อมเกิดจากรักลูกฝากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ใจนะเพราะค่าน้ำนม คิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่
ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนพระเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ย
ชีวิต ใครหนอปราณีไม่มีเสื่อมคลาย
มีเสื่อมคลาย
ใครหนอ รักเราที่เพียงลูกกายรักเขาไม่นายมิคิดทำลายใคร หนอ ใครหนอ เห็นเราเศร้าสวงใน
เศร้าสวงใน
ใครหนอ เอาใจตอบเราเรื่อยมา
เราเรื่อยมา
ใครหนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขามากกว่า เหมือนพระสุธา และพระ จะเอาโลกทั้งปากกา และเอานภามาแทนตา ใคร
หมดมาสมุดแทนมือว่า
ปากกา คุณไม่พอ เอาเท่าชีวัน
เท่าชีวัน
ใครหนอ
ใครกันให้เรา
ที่พอ
คุณพ่อคุณแม่
ใครหนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ
รู้แล้วก็อย่ามัวลังรอ รถแรง
พงสุทธิรักษ์ คุณศรีนครเรืองฤทธิรงค์ คุณศรีนวลนาเจริญ คุณกัญญพัฒน์ชัยสวัสดิ์ คุณนวรัตน์คงกระจ่าง คุณฉลองรัตน์เนคามัชชะ คุณกองทองผลดี คุณพรชิตารักษาสัตย์ คุณสมจิตเมธาสุวรรณรัตน์ คุณสุชาตาฉ่ำแสงนะคะ ผู้ฝึกซ้อมการแสดงคุณครูอารีนินแก้ว เดี๋ยวขอเชิญนะคะ
เสียงมันทำเป็นค่อยยังไง เงียบ เสียงอ่ะ
คือ
เสียงมันทำเป็นค่อยยังไง เงียบ เสียงอ่ะ
เมื่อพอสง่าอารมณ์งามสวยสมทุกรมไม่ ชีพชื่นยืนรื่นทุกทีโอบรักเสรีเสรีทั่วไป
หมายกับคุณวิชัยค่ะ คุณลำเพนกับคุณประกายค่ะ
5 6 7 8 5 7 ครับเพ เยียงแขน เอซี ล็อกอา 6 6 6 เอซี 1 2 3 4 5 6 โอ้ยิ้ว 1 2 3 5 6 7 8 ช้า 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 ช้าเร็ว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 ควิกนะควิกควิกนะควิกพร้อมแขน1 2 3 4 5 6 7 9 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 เร็ว ขาลงมาด้วย 1 2 3 5 6 เบสิก 1 2 3 4 5 6 ล็อกอาร์ม 3 4 5 ลง 5 2 5 6 7 8 ยิ้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 ช้า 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 ช้าเร็วเร็วเร็ว ควิกละควิกควิกละควิก 1 2 3 4 5 6 7 8 ลงหลัง 2 3 4 5 6 7 4 1 2 3 4 5 6 เดี๋ยวข้าวเร็ว 5 6 ออกซ้าย 5 6 เอสิครับ 5 6 ล็อกอาร์ม 5 8 5 6 2 เดี๋ยวนี้ผมทำ2 5 6 2 3 5 6 โอ้ลงหลัง 1 1 2 5 6 7 8 หยุดไปหยุด ตาตาไหน หยุดพอสามสี่
เดี๋ยวเรียนกันนิดนึงขอเชิญ ให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ ได้ยินข่าวว่า85แข็งแรง
โอเค mini heart โอเค สุดยอด สุดยอด โอเค เยี่ยมมาก ลีลาศของ056ครับ วันนี้ โอเค เยี่ยมเยี่ยม โอเคชัยโย056ชัยโย โอเค โอเค ทับเจริญ500นะ ให้ได้500นะ
เดี๋ยว นั่น
เอาให้ได้500นะวันเนี้ย
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย กี่โมงแล้ว โอ้เดี๋ยว10 โมงหัวหน้ามา
ขายดอกไม้ให้ได้500วันเนี้ย
ขอเชิญใครมาร้องเพลงเนี่ยคุณกัญญาพัฒน์
ทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
เฮ้ย อันนี้เกิดสองคนได้ไงวะเกิดสองคนได้บ้านเดียวกันอ่ะ
you. ดีสุขีวันเกิด
บ้านเดียวกันเกิดสองคนนะ บ้านเดียวกันเกิดสองคนไม่ได้
เธอได้หวังตั้งใจ จะได้สมดังฝันไป จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. โชคดีสุขสีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ จะได้สมดังฝันไป จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทอง Happy birthday, Happy birthday to you. ให้โชคดีสุขสีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังความไฟ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดา ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดครับ
ลีลาศต่อจากลำไทยนะคะ ให้ลำไทยเสร็จก่อน นะคะประมาณนี้
เยี่ยมมาก